ลุงนิลก็จะพา ไปชม บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ ดูว่าพฤติกรรมของนก ที่อยู่ในท้องทุ่งนา ขณะนี้ เขากำลัง ทำอะไรบ้างนะครับ บางตัวก็ยืน อยู่เฉยๆ บางตัวก็บินนะครับ บางตัวก็เล่นกันก็มีนะครับ เดี๋ยวลุงนิลก็จะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ บางตัวที่เขาเห็นลุงนิลเขาก็จะบินขึ้นนะครับ ออกไปไกลๆ ตอนแรกมาอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ พอลุงนิลมา ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบินขยับไปไกลอีกหน่อย เพราะว่าพฤติกรรมของนกก็เขาจะ ไม่ค่อยจะไว้ใจ คนสักเท่าไหร่นะครับ เขาไม่รู้หรอกว่า เรา คิดดีหรือไม่ดี เขาก็จะหวาดระแวงซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตอนเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะอยู่ในท้องทุ่งนาเนี่ยอยู่ เงียบๆนะครับ ยืนอยู่ แต่ตอนนี้เขาเริ่ม มีความหวาดระแวงแล้วก็บินขึ้นบินลงอยู่ประมาณนี้ครับ บินออกไปไกลๆทีละหน่อยละหน่อย เดี๋ยวลุงนิลก็จะ เดินไปอีกนิดหนึ่งครับ ไปใกล้ๆเขา แต่ที่อยู่นู่นนะครับ ตรงเถียงนาหรือว่าห้างนาเนี่ย เขาจะสงบนิ่งเลยครับ หากินไปแล้วก็บางตัวก็ ยืนสงบนิ่ง อันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ ลมพัดเอื่อยๆนะครับ เมฆก็มีอยู่เต็มท้องฟ้านะครับ แต่ว่าฝนยังไม่โปรยลงมา ข้างหน้าที่เห็นก็คือจะเป็น ม่อนร้านครับนั่นนะครับ ม่อนร้านก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพร้าวนะครับ ซึ่งโดยมากก็ คนที่ชอบเที่ยวใช้มอเตอร์ไซค์ คันใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะขึ้นไปได้สะดวกดี แต่ถ้ารถใหญ่นี่ก็ ลำบากหน่อยเพราะว่า ต้องชำนาญทางจริงๆนะครับ ถึงจะขึ้นไปได้ เพราะว่ามันสูงมากครับ พาไปดูนะครับ ลุงนิลจะเดินเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่จริงๆแล้วก็ห่างนะครับ ประมาณ ร้อย ร้อยเมตรได้นะครับ แต่ว่าเขาเห็นคนเนี่ย มาเดินในท้องทุ่งเนี่ยเขาก็จะหวาดระแวง นี่คือภาพโดยรวมของท้องทุ่งนานะครับ ซึ่ง กำลังจะเตรียมที่จะ ไถแปลอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไถหมักไว้ครับ น้ำก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าต้องรอน้ำฝน ส่วนน้ำจากเขื่อน ก็ตอนนี้เขาก็ปล่อยมาแล้วนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ซึ่งก็รู้จักกันจอดรถอยู่ ข้างหน้านู้นนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ มาทำนาที่นี่รู้สึกว่า หลายสิบไร่เหมือนกันครับ ลุงนิลก็จะพา ไปดูใกล้ๆอีกนิดหนึ่งครับ อย่าเพิ่งบินไปนะครับ เรามาดีนะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับที่ สดชื่นแจ่มใสอากาศดีหายใจสะดวกมากๆนะครับ เขาเริ่มที่จะไม่หวาดระแวงแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขา เพราะนกเหล่านี้เขาจะรู้ครับว่า คนที่มาดูเขาเนี่ย มีพฤติกรรมยังไงเขาก็ เหมือนกับว่าจะอ่านใจกันออกนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มารบกวนขนาดว่า จะมาทำร้ายเขาเขาก็คงรู้นะครับว่าเรามาดี คิดว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวนะครับอาจจะถึงพันตัวก็ได้ครับภาพโดยรวม ครับวันนี้ลุงนิลก็เก็บมาฝากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ชม บรรยากาศแล้วก็ดูอยู่ในขณะนี้ ลุงนิลก็ไม่มีอะไรที่จะมาฝากนอกจากว่าบรรยากาศแล้วก็ นก เขาเรียก นกกินหอยหรือว่านกปากห่างนะครับ เขาจะมาหากินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆลุงนิลก็จะ ถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับวันนี้ลุงนิลกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ